ภายใน 2-3 วันนี้เลยค่ะ หลังจากคุณดูคลิปนี้นะ เรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่นะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะมองเห็นช่องทางนะคะ ช่องทางหมายถึงหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ในการที่เราจะต่อยอดอาชีพเราเนี่ยทำอะไรเพิ่มขึ้นหารายได้เพิ่มขึ้นนะคะนั่นก็คือช่องทางหรือแม้กระทั่ง ความรักก็ได้นะคะ ช่องทางที่เราจะทำยังไงให้คนเนี้ย รักเราอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะพลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ตีระฆังนะคะถ้าท่านไปทำบุญที่วัดนะคะ เขาจะมีให้ตีระฆังตีฆ้องทำไปเลยค่ะ ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะนะคะ พลังงานอีกใบค่ะ ท่านได้ไพ่อะไรนะคะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ